สวัสดีแฟนเพจนะครับ เจอผมแดงเขมราฐนะครับ วันนี้เจอกันวันพุธที่ 20 ธันวาคมนะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ที่เวทีราชดำเนินนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง JK18 นะครับ เวลา 18 นาฬิกานะครับ วันนี้ก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับนำทีมโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับ ไปดูคู่มวยนะครับ คู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของยอดขุนพลสพงษ์อมรนะครับ เจอกับพลังทรัพย์ คู่นี้เคยเจอกันมายอดขุนพลเคยชนะมานะครับ วันนี้สู้กัน 111.5 นะครับ ยอดขุนพลมา 111.4 นะครับ ขาดไป 0.1 นะครับ ไฟล่าสุดก็ชนะน็อกเจ้าเด่นลำปางนะครับสำหรับเจ้ายอดขุนพล ขณะที่คู่ชกนะครับ เจ้าพลังทรัพย์นะครับ พลังทรัพย์เนี่ยมา 111.5 ตามพิกัดนะครับ ไฟล่าสุดก็แพ้ยอดขุนพลมานะครับ วันนี้ยังชอบไปที่ยอดขุนพลนะครับ เคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันของมนัสนะครับมนัสยอดยุทธมวยไทยนะครับ เจอกับเจ้าพลัม TK Diamond Home นะครับคู่นี้ชกกัน 116 นะครับมนัสมา 111.5 นะครับขาดไป 0.2 นะครับไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าเพชรนิพนธ์มานะครับสำหรับเจ้ามนัสขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าพันลำนะครับมา 111 เป็น 115.9 นะครับ 115.9 ขาดไป 0.1 นะครับสำหรับเจ้ามนัสเนี่ยขาดไป 0.2 พันลำขาดไป 0.1 นะครับผลงานของพันลำนะครับไฟล่าสุดก็เสมอเดวิดนะครับเดวิดออโต้อาวันนะครับวันนี้ชอบที่เจ้าพันลำนะครับพันลำ TN Diamond Home นะครับส่วนคู่ที่3นะครับแมมมอสสอสละชีพนะครับเจอกับเพชรโชคชัย BS มวยไทยนะครับคู่นี้เจ้าเพชรโชคชัยต่อน้ำหนัก <coughs> ให้ 2 ปอนด์นะครับชก 123 ต่อ 125 นะครับเจ้าแมมมอสเนี่ยมา 125 ตามพิกัดนะครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะพลวัตมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรโชคชัยนะครับเมื่อเช้ามา 125.5 นะครับก็ ลดไป 0.5 นะครับไฟล่าสุดก็แพ้น็อกนะครับเจ้าขุนพลเอิร์ธมานะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เพชรโชคชัยนะครับชอบลูกแข็งแรงนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักให้ 2 ปอนด์ก็ตามวันนี้มองว่าน่าจะเอาอยู่นะครับส่วนคู่ที่3นะครับแรมโบ้มรัตนบัณฑิตนะครับเจอกับยอดคมตักซินบีมวยไทยนะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับแรมโบ้เคยชนะมานะครับวันนี้ชกกันเวทใหญ่เลยนะครับ155 ปอนด์นะครับผลงานของแรมโบ้นะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าซาจาร์ดมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้ายอดคมตักไฟล่าสุดก็แพ้แรมโบ้มานะครับอ่ะวันนี้ชอบไปที่ยอดคมตักนะครับวันนี้น่าจะเตรียมตัวน่าจะทำการบ้านมาแก้มือนะครับอ่ะชอบคมยอดคมตักนะครับลุ้นไปปลายนะครับส่วนช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับแพตตี้สพงษ์อมรนะครับเจอกับเพชรเอียดนางล่านะครับคู่นี้ชกกันพิกัด 119 นะครับผลงานของแพตตี้นะครับไฟล่าสุดก็ ชนะเจ้าเพชรอุดมมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับคู่ชกเจ้าเพชรนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเบิกบานก็ต่างฝ่ายต่างชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ยังชอบไปที่แพตตี้นะครับแพตตี้สพงษ์อมรนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับจักรทองนะครับวันนี้เจอกับหน่วยซิลนะครับหน่วยซิลคู่นี้ชอบที่เจ้าจักรทองนะครับแล้วก็คู่ที่7นะครับหินเหล็กไฟเกียรติพรเทพนะครับเจอกับเพชรสุดใจต่อแย้มสวนนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด116นะครับ116ปอนด์ ผลงานของเจ้าหินเหล็กไฟนะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกเจ้าซุปเปอร์แม็กนะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรสุดใจไฟล่าสุดก็ชนะ น็อกเจ้าเสาเอกต่างฝ่ายต่างชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ชอบไปที่เจ้าหินเหล็กไฟนะครับส่วนคู่เอกนะครับเพชรมงคลเมืองศรีมานะครับเจอกับยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับเพชรมงคลเจอกับยอดสนั่นคู่นี้ชกกัน131นะครับเพชรมงคลไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกเจ้าปานเพชรมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้ายอดสนั่นนะครับไฟล่าสุดก็ ชนะเจ้าเพชรเอกชัยมานะครับแต่ว่าวันนี้ชอบที่เจ้าเพชรมงคลนะครับเพชรมงคลเมืองศรีมานะครับสรุปมวยชอบช่วงแรกนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบเพชรโชคชัยนะครับแล้วก็ยอดคมปตักนะครับเพชรโชคชัยแล้วก็ยอดคมปตักนะครับส่วนช่วงที่2นะครับชอบเพชรมงคลนะครับเพชรมงคลเมืองศรีมานะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกพลังใหม่นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนครับสวัสดีครับ